เก็บกินอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานมาไม่เจอเจ้าของสวน วันนี้เอาแคลเซียมโบรอนมาให้ พี่ปิ่นฝากมาให้ ก็เลยถ่ายเจ้าของสวนซะหน่อย เจ้าของสวนอายกล้อง
ไม่ต้องถ่ายเลยนะ
เก็บมะเขือเทศหนีหนู มีหลักฐานให้ดูค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ล้ม <laughs> นี่
โอ้ย
หลักฐานหนูกิน
มันเข้ามาได้ยังไงวะงงว่ะ
ขนาดเป็นโรงเรือนที่ว่าจะมิดชิดแล้วนะ แต่อาจจะไม่มิดชิด ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร พระเวสสันดรเมืองไทยแห่งลำปะดา ปลูกอะไรก็งามไปหมดดูสิ แม้แต่นี้ยังงามมาก สวนนี้ชอบปลูก พืชพันธุ์ที่เขาไม่ปลูกกันแล้วลงทุนซื้อพันธุ์สูงๆนะ ก็จะมีชาวบ้านบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องซื้อพันธุ์สูงๆ ไม่เหมือนคนอื่นก็จะว่าพวกเราบ้านะคะ พวกเราบ้าซื้อที่จะมาปลูก แต่ก็มีบางคนที่บ้าขอ หยุดขอกันได้แล้วค่ะ <laughs> พูดเล่นนะคะ เรายินดีแจก เพราะพวกเราทำเศรษฐกิจพอเพียงแบบร่ำรวยอะค่ะ รวยมาก รวยในการให้ และแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนนะคะ ใครต้องการอะไรที่ไม่มีแต่รู้ว่าที่นี่มีนะคะ มาขอได้เราไม่ว่าเราพูดเล่นนะคะ แต่ก็อย่าว่าพวกเราบ้าเลยค่ะ บ้ามีหลายจำพวก พวกเราบ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ มีแต่อิ่มท้อง เดี๋ยวเจ้าของสวนเดินไม่ได้ <laughs> เจ้าของสวนขี้อาย ไม่ค่อยมีรูปกับเขา ผลงานชิ้นดี กี่นาทีแล้ววันเนี้ย โอเคค่ะ ไว้แค่นี้นะคะ